สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาแนะนำเทคนิคนะครับสำหรับการเตรียมความพร้อมในการยื่นประเมินวิทยฐานะนะครับ ทั้งชำนาญการแล้วก็ชำนาญการพิเศษนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงนะครับ วันนี้ผมมี ข้อแนะนำอยู่ 3 ข้อสั้นๆนะครับ ข้อที่ 1 ก็คือสอนอะไรนะครับ ข้อที่ 2 สอนอย่างไร และข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่ 3 ก็คือสอนแล้วได้อะไร หมายความว่ายังไงครับไปติดตามชมกันได้เลยครับ 1นะครับสอนอะไรนะครับเป็นขั้นตอนในการเตรียมความพร้อมนะครับสำรวจตัวเองนะครับ อย่างเช่นผมเป็นครูผู้สอนสังคมศึกษานะครับ ซึ่งก็จะมีอยู่ทั้งหมด 5 สาระให้เราเลือกนะครับมา 1 สาระแล้วก็ 1 เรื่องที่เราถนัดนะแล้วก็ชอบนะแล้วก็มีความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษนะครับ 1 เรื่องอันนี้คือขั้นตอนที่1นะครับเมื่อเราได้เรื่องแล้วนะครับ ก็จะนำไปสู่ขั้นตอนที่ 2 ขั้นตอนที่2นะครับสอนอย่างไรในขั้นตอนนี้ก็คือเป็นการนำเรื่องนะครับที่เราได้เลือกไว้ในขั้นตอนที่1นะครับไปดำเนินกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อเขียนแผนการจัดการเรียนรู้นั่นเองนะครับ ก็คือให้เราเลือกนะทฤษฎีมา 1 หรือ 2 ทฤษฎีนะครับในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เราจะสอนยังไงและมีการใช้สื่อนะครับนวัตกรรมการเรียนรู้อะไรบ้างในเรื่องที่เราเลือกนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ถือได้ว่ามีความสำคัญเหมือนกันนะครับ ขั้นตอนที่3นะครับสอนแล้วได้อะไรขั้นตอนนี้นะครับเป็นขั้นตอนสุดท้ายที่หลังจากที่เราได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้แล้วเนี่ยเด็กนะครับได้รับประโยชน์อะไรบ้าง ขั้นตอนนี้ก็จะนำไปสู่ผลลัพธ์นะครับที่เราได้จัดทำไว้ตามจุดประสงค์การเรียนรู้นั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็เป็นหลักฐานสำคัญที่เราจะต้องเตรียมยื่นใน การนะครับประเมินวิทยฐานะด้วย อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ ซึ่งจะต้องตอบโจทย์และก็ตรงตามวัตถุประสงค์ที่เราได้วางไว้นะครับ มีแค่นี้เองง่ายๆนะครับ